สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กันยายนนะครับ 2022 ตรงกับวันมหิดลนะครับ ก็มีหนึ่งคู่ครับมาฝากเป็นคู่ระหว่าง Slovenia กับ Norway นะครับก็ Norway เหนือกว่า Slovenia เล็กน้อยนะครับขอแค่บุกชนะให้ได้ก็จบ นะครับแต่ผมเชื่อว่า Norway ไม่น่าชนะเพราะว่า ถ้า เขาเรียกว่าอะไร rate หรืออัตราออกมาแบบเนี้ยกลิ่นมันแปลกๆมันประมาณว่าแบบ ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นผมว่าอาจจะได้แค่เสมอ หรือแพ้กลับออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมชี้ไปที่ Slovenia ครับไม่น่าแพ้ Norway วันนี้จัดไปครับ Slovenia จะชนะ Norway หรือ Slovenia จะเสมอกับ Norway ไม่น่าแพ้ Norway นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Toze Channel ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับยูฟ่าเนชั่นลีกแต่เป็นคู่ไหนเดี๋ยวรอดูกันอีกทีสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับกับชัดๆทีมเดียวสวัสดีครับ